ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ในลาวภาษาญี่ปุ่นนี่มันสอนกอไก่ด้วยเหรอวะกูเพิ่งรู้เนี่ย ขอขวดของใครวะคอควายเป็นกูเอง
เฮ้ยนายอะใช่กูกำลังพูดถึงมึงอยู่คนที่กำลังดูคลิปนี้น่ะนายเป็นนักวาดใช่ป่ะ แล้วนายเป็นผู้ชายใช่ไหม
จะว่าไปดูจากทรงแล้ว ขอถามนะ OC นายเป็นผู้หญิงใช่ป่ะ
ทำไมนายต้องไว้ OC เป็นผู้หญิงด้วยเมื่อผู้ชายมันก็มีอะไรเท่ๆได้เหมือนกันนะทำไมถึงไม่ไว้เป็น OC ผู้ชายสงสัยมานานมากเลยฉันเห็นหลายคนไว้เป็น OC ผู้หญิงแล้ว ฉันสงสัยมากเลยว่าผู้ชายมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอนายไม่อยากเป็นผู้ชายขนาดนั้นเชียว นี่กำลังจะบอกว่าการไว้ OC เป็นผู้ชายเนี่ยมันไม่ใช่แนวนายเท่าไหร่ว่านายไม่ใช่ผู้ชายที่เป็นแนวโชเนนขนาดนั้นมันก็เข้าใจได้แต่จริงผู้ชายคนเราสมัยนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ความหล่อเท่เฟี้ยวฟ้าวป่ะผู้ชายสวยก็มีตั้งเยอะแยะไปหรือนายกำลังจะบอกว่านายวาดได้แค่ผู้หญิงอย่างเดียวเหรอ มันก็เป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นอยู่นะก็ฝึกมาแต่ผู้หญิงอะนะไม่รู้ว่าลายเส้นผู้ชายวาดยังไงหรือว่านาย ไว้ OC ผู้หญิง เป็น character อย่างนี้เพราะนายแอบชอบใครหรือเปล่าเลยมาไว้เป็น OC ตัวเองก็เฮ้ยสเปคได้แล้วเนี่ยโอ้โหโคตรร้ายแล้วนะแกเนี่ย จะว่าไปเมื่อกี้อาจจะเพ้อเจ้อไปนิดนึงนะ แต่ฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นไปได้สุดหรือในความจริงแล้วที่นายไว้ OC ผู้หญิง จริงๆแล้วอ่ะนายอยากเป็นผู้หญิงเอง ก็เลยไว้ OC ตัวเองเป็นอย่างนั้น ใช่ไหม ฮะกูรู้ไอ้สัตว์รู้นะเว้ย <laughs> รู้นะเว้ยมึงคิดอะไรอยู่อ่ะ <laughs> มึงอยากเป็นผู้หญิงก็ไปบอกสิล่ะ <laughs> แก ไม่โคตรเจเลย
เราเล่นเฉยๆนะอย่าคิดอะไรมาก